ถ้าคุณเลือกที่จะนิ่งเฉย เงียบ ตัดจบความสัมพันธ์และหันหลังให้กับเขา เขาจะเป็นยังไง คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน ไปดูกันค่ะ ว่าถ้าหากคุณเลือกที่จะนิ่งเฉยกับเขาหรือตัดจบความสัมพันธ์ เขาจะมี reaction ยังไง Seven of Pentacles ชาวราศีธาตุดินพฤษภกันย์มังกร Three of Swords ชาวราศีธาตุลมเมถุนตุลกุม Five of Wands ชาวราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Magician Eight of Swords The Tower Three of Pentacles Ace of Cups เมื่อคุณเลือกที่จะตัดจบความสัมพันธ์ Ace of Cups บ่งบอกถึงการตัดใจจากไปทั้งที่ยังรัก ตัดจบหันหลังให้กับความสัมพันธ์ คุณเลือกที่จะนิ่งเฉย และเลือกที่จะเดินถอยออกมา หรือเลือกที่จะหันหลังให้กับเขา สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขานั่นคือความสับสน เขาจะรู้สึกสับสนมากในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อะไรคือเหตุผลที่ทำให้คุณตัดสินใจที่จะไป และเหตุการณ์ครั้งนี้ค่อนข้างที่จะกระทันหัน The Tower จะทำให้เขาสับสนและไม่เข้าใจในทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น และเขาจะไม่พอใจอย่างมากๆ อาจจะหาเรื่องโวยวายกับคุณก็ได้ เพราะเขามีความรู้สึกว่า ไม่เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น ตกใจ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างกระทันหันเกินไป เขายังไม่พร้อมที่จะรับมือ ในความสัมพันธ์นี้ คุณเจ็บปวดมาตลอด สามดาบ บ่งบอกหมายถึงความรักที่มี3คนหรือมากกว่า2คน รักสามเศร้าเราสามคน หรือความรักที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ดาบที่ทิ่มแทงอยู่ในภายในหัวใจของพวกคุณทั้งคู่ หรือห้าไม้เท้า ความรักที่เต็มไปด้วยความไม่เข้าใจ ความรักที่มีมากกว่า2คน ความรักที่มีคนอื่นมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ หรือมีผลในความสัมพันธ์ของพวกคุณ อาจจะเป็นได้ทั้งเพื่อนฝูง สังคม คนในครอบครัว สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น ในความสัมพันธ์ของพวกคุณแล้วเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะไม่มีความสุข และในบางท่านในบางความสัมพันธ์ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความไม่ชัดเจนด้วย เพราะนี่คือไพ่สามเหรียญ ไพ่ทั้ง3ใบนี้บ่งบอกถึงปัญหาที่อยู่ในความสัมพันธ์ของพวกคุณ จนทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะตัดใจหันหลังให้กับเขา แต่เราอยากจะทราบว่าเขาจะเป็นยังไงเมื่อคุณเลือกที่จะหันหลัง เขาจะรอ ท่ามกลางความสับสนของเขาแล้วเขาจะรอคอย รอว่าเมื่อไหร่คุณจะติดต่อกลับมา อาจจะกลับเข้าไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น พยายามที่จะดึงคุณกลับมา หรือเฝ้ารอความชัดเจนว่ามันเกิดอะไรขึ้น และเขาจะพยายามทำทุกทางให้ความสัมพันธ์นั้นยังกลับมาเหมือนเดิม ความรู้สึกที่จะเกิดขึ้นกับเขานั้น คือความสับสนและเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจ เกิดขึ้นอย่างกระทันหันและรวดเร็วเกินไป เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รัก เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ